แต่วันที่
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ฟาร์มน้องนิวนะคะ จะพามาดูด้วงวันที่ 16 นะคะ อาหารหมดไม่เติมไม่ทันนะคะตอนนี้ อาหารหมดนะคะ เติมไม่ทัน เก็บแม่พันธุ์ไม่หมดด้วย ตัวเมียด้วย เก็บไว้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไข่ เดี๋ยวมันจะเป็นหลายรุ่น อาหารน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะคะเนี่ย ด้วงเยอะมาก ตัวนี้เติมน้ำไปเมื่อวาน มันแดดนะคะ ก็เลยเอียงหาแสงกัน โอเคค่ะ ตอนนี้วันที่ 16 นะคะ เป็นกี่กะละมัง 20 30 40 50 60 70 รุ่นนี้ 70 70 กะละมัง พวกนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย บางอันเติมแค่ใยมะพร้าวพออาหารเหลือเยอะ แต่ใยมะพร้าวไม่มี เนี่ยพวกนี้อาหารหมดเลย
อาหารหมดแล้วเติมไปเลย
ตัวนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ดูนี่แล้วหน้าฝามันนะ ก็พวกเจ้าพากันลงแล้วก็ไม่
แต่ว่า ตัวนี้วันที่ 11 เลยนะ 11 16
วันนี้วันที่1วันที่8ที่9มันไม่ถึงครบเดือนเลย16นะ
ก็ใช่แต่อาหารหมดไง
11
หมดทั้งแถบเลย
ก็หมดสิอันนี้
ตัวนี้อันใหม่
ไม่ใช่28อันนี้ ตัวนี้ 28
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเติมอาหารด้วงนะคะ เพราะว่ารุ่นวันนี้หมดแล้วนะคะสองรุ่นเนี้ยทั้งหมดเลย โอเค สวัสดีค่ะ